ขออำนาจพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลสัญญาณใจของข้าพเจ้า ให้ถึงแก่พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ อันทรงคุณค่า หาประมาณไม่ได้ บัดนี้ ข้าพเจ้าจะสวดประกาศพระปริตร ขออำนาจแห่งพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงรับรู้รับทราบสัญญาณข้าพเจ้าในเวลานี้ด้วยเถิด ขอความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ข้าพเจ้าระลึกถึงพระพุทธเจ้า กับทั้งพระธรรม และพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยได้จริง แม้วาระที่สอง ข้าพเจ้าระลึกถึงพระพุทธเจ้า กับทั้งพระธรรม และพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยได้จริง แม้วาระที่สาม ข้าพเจ้าระลึกถึงพระพุทธเจ้า กับทั้งพระธรรม และพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งกำจัดภัยได้จริง ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า โทษอันใดที่ข้าพเจ้าได้ล่วงละเมิดในพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ ขออำนาจแห่งพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ จงอดโทษ จงอภัยแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ข้าพเจ้าจะระมัดระวังสำรวมในพระพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ ต่อไป ข้าพเจ้า ให้ระบุชื่อและนามสกุลของท่านเอง จากนั้นแจ้งเหตุแห่งความเดือดร้อน เช่น ข้าพเจ้าเจ็บป่วย ข้าพเจ้าถูกก่อกวนจากอมนุษย์ ภูตผีปีศาจหรือยักษ์เป็นต้น ขอทุกท่านน้อมจิตน้อมใจแล้วกล่าวชื่อของท่านเอง อีกหนึ่งครั้ง ข้าพเจ้า ขออำนาจพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาล ให้อำนาจพระปริตรที่ข้าพเจ้าได้สวดประกาศนี้ มีฤทธิ์ มีอานุภาพ กั้นกระแสแห่งอกุศลวิบาก ที่ทำให้ข้าพเจ้า ได้รับความเดือดร้อนอยู่ในเวลานี้ และจงเปิดทางให้กุศลวิบาก นำผลมาแก้ไขอาการ ให้ข้าพเจ้ากลับมาเป็นปกติด้วยเถิด รัตนปริตร พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสรัตนสูตรเป็นคาถาว่าดังนี้ ชาวทิพย์ทั้งหลายเหล่าใดสถิตอยู่ภาคพื้นดิน หรือเหล่าใดอยู่ภาคอากาศ ซึ่งรวมกันในที่แห่งนี้ ขอชาวทิพย์ทั้งหลายเหล่านั้นจงเบิกบานใจ รับฟังถ้อยคำโดยเคารพเถิด เพราะฉะนั้น ขอชาวทิพย์ทั้งหมดจงตั้งใจฟัง จงมีเมตตาจิตในหมู่มนุษย์ หมู่มนุษย์เหล่าใด ย่อมทำการอุทิศบุญให้ทั้งกลางวันและกลางคืน ด้วยเหตุนั้น เหล่าชาวทิพย์ทั้งหลายจงอย่าประมาท ในการช่วยเหลือรักษามนุษย์เหล่านั้น ทรัพย์เครื่องปลื้มใจอย่างใดอย่างหนึ่ง ในโลกนี้หรือโลกอื่น หรือรัตนะใดอันประณีตในสวรรค์ ทรัพย์เครื่องปลื้มใจ และรัตนะอันนั้น ที่จะเสมอด้วยพระตถาคตไม่มี ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีต ในพระพุทธเจ้า ด้วยสัจจวาจานี้ ขอความปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้ายจงมีแก่ข้าพเจ้า พระศากยมุนีผู้มีพระหฤทัยตั้งมั่น ทรงบรรลุธรรมใด อันเป็นที่สิ้นกิเลส ปราศจากราคะ เป็นอมตะธรรม ประณีต สิ่งใดๆที่เสมอด้วยพระธรรมนั้นไม่มี ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระธรรม ด้วยสัจจวาจานี้ ขอความปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้ายจงมีแก่ข้าพเจ้า พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุด ทรงสรรเสริญสมาธิอันใด ว่าเป็นธรรมสะอาด ปราชญ์ทั้งหลายกล่าวสมาธิอันใดว่าให้ผลโดยลำดับ สมาธิอื่นที่เสมอด้วยสมาธิอันนั้นไม่มี ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระธรรม ด้วยสัจจวาจานี้ขอความปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้ายจงมีแก่ข้าพเจ้า พระสงฆ์สาวกของพระสุคตะเจ้า ผู้เป็นพระอริยบุคคล8จำพวก แบ่งเป็น4คู่ อันสัตบุรุษทั้งหลายสรรเสริญแล้ว ท่านเหล่านั้นเป็นผู้ควรแก่ทักษิณาทาน ทานทั้งหลายที่เขาถวาย ในพระอริยบุคคลเหล่านั้นย่อมมีผลมาก พระอริยบุคคล8จำพวก แบ่งเป็น4คู่ ได้แก่ บุคคลที่ปฏิบัติเข้าถึงคุณธรรมเหล่านี้ คือ คู่ที่1 โสดาปัตติมรรค โสดาปัตติผล คู่ที่2 สกทาคามิมรรค สกทาคามิผล คู่ที่3 อนาคามิมรรค อนาคามิผล คู่ที่4 อรหัตตมรรค อรหัตตผล ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ ด้วยสัจจวาจานี้ ขอความปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้ายจงมีแก่ข้าพเจ้า พระอรหันต์เหล่าใดประกอบดีแล้ว มีใจมั่นคงในศาสนาของพระพุทธโคดม เป็นผู้ปราศจากความอาลัย พระอริยบุคคลเหล่านั้นถึงพระอรหันต์ที่ควรถึง อย่างเข้าสู่พระนิพพาน ดับกิเลสได้แล้ว เสวยผลอยู่ ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ ด้วยสัจจวาจานี้ ขอความปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้ายจงมีแก่ข้าพเจ้า เสาหลักใหญ่ที่ฝังดินดีแล้ว ไม่หวั่นไหวด้วยพายุจากสี่ทิศฉันใด บุคคลเหล่าใดได้เห็นอริยสัจทั้งหลาย พระตถาคตเรียกผู้นั้นว่า เป็นสัตบุรุษผู้ไม่หวั่นไหวด้วยโลกธรรมฉันนั้น ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ ด้วยสัจจวาจานี้ ขอความปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้ายจงมีแก่ข้าพเจ้า พระโสดาบันจำพวกใดทำให้แจ้งอริยสัจที่พระศาสดาผู้มีญาณลึกซึ้งทรงแสดงไว้ดีแล้ว ถึงแม้ว่าพระโสดาบันจำพวกนั้นจะเป็นผู้ประมาทอย่างแรงกล้า ท่านก็ไม่ถือเอาภพที่8 ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ ด้วยสัจจวาจานี้ ขอความปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้ายจงมีแก่ข้าพเจ้า ความเห็นผิดในกาย สักกายทิฏฐิ ความสงสัยในพระนิพพาน วิจิกิจฉา ความถือผิดอย่างงมงาย สีลัพพตปรามาส อย่างใดอย่างหนึ่ง มีอยู่ สังโยชน์ธรรมเหล่านั้น ย่อมเป็นอันพระโสดาบันละได้แล้ว พร้อมด้วยปัญญาอันเห็นแจ้งทีเดียว อันหนึ่ง พระโสดาบันเป็นผู้พ้นแล้วจากอบายทั้งสี่ ไม่อาจทำอภิฐานะหกและแน่ ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ ด้วยสัจจวาจานี้ ขอความปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้ายจงมีแก่ข้าพเจ้า ถึงแม้ว่าพระโสดาบันนั้นยังทำบาปกรรมทางกาย วาจาหรือใจไปบ้าง เพราะความพลาดพลั้ง ท่านก็ไม่อาจจะปกปิดบาปกรรมนั้นได้ พระพุทธเจ้าก็ตรัสความที่พระโสดาบันผู้เห็นบทคือพระนิพพานแล้ว ไม่อาจปกปิดบาปกรรมนั้นไว้ อบายสี่คือ ภาวะหรือที่ปราศจากความสุขความเจริญ 1. นิรยะ นรกภาวะเร่าร้อนกระวนกระวาย 2. ติรัจฉานโยนิ กำเนิดในสัตว์เดรัจฉาน พวกมืดมัวโง่เขลา 3. ปิติวิสัย แดนเปรต ภูมิของผู้หิวกระหาย 4. อสุรกาย พวกอสูร พวกหวาดหวั่น ไร้ความรื่นเริง อภิฐานะหกมีอนันตริยกรรมห้าและการเข้ารีตนับถือลัทธิศาสนาอื่น อนันตริยกรรมห้าหมายถึง กรรมที่หนักมาก หากได้ทำลงไปแล้ว เมื่อตายไปย่อมส่งนำไปสู่นรกเท่านั้น โดยที่ไม่สามารถแก้ไขได้ ได้แก่ 1. ฆ่ามารดา 2. ฆ่าบิดา 3. ฆ่าพระอรหันต์ 4. ทำร้ายพระพุทธเจ้าจนถึงขั้นพระโลหิตห่อ 5. ทำสงฆ์ให้แตกจากกัน ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ ด้วยสัจจวาจานี้ ขอความปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้ายจงมีแก่ข้าพเจ้า พุ่มไม้งามในป่าที่แตกยอดอ่อนสะพรั่งในเดือนแรกของฤดูร้อน แห่งฤดูร้อนฉันใด พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงแสดงธรรมอันประเสริฐ อันให้ถึงพระนิพพาน เพื่อประโยชน์อย่างยิ่งแก่สัตว์ทั้งหลาย ก็อุปมาฉันนั้น ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระพุทธเจ้า ด้วยสัจจวาจานี้ ขอความปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้ายจงมีแก่ข้าพเจ้า พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐ ทรงรู้ธรรมอันประเสริฐ ประทานธรรมอันประเสริฐ ทรงนำมาซึ่งธรรมอันประเสริฐ เป็นผู้ยอดเยี่ยม ได้ทรงแสดงธรรมอันประเสริฐ ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระพุทธเจ้า ด้วยสัจจวาจานี้ ขอความปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้ายจงมีแก่ข้าพเจ้า กรรมเก่าของพระอริยบุคคลเหล่าใดสิ้นแล้ว กรรมสมภพใหม่ย่อมไม่มี พระอริยบุคคลเหล่าใดมีจิตอันหน่ายแล้วในภพต่อไป พระอริยบุคคลเหล่านั้นมีพืชสิ้น แล้วมีความพอใจงอกไม่ได้แล้ว เป็นผู้มีปัญญา ย่อมปรินิพพานดับสนิท เหมือนดวงประทีปฉันนั้น ข้อนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ ด้วยสัจจวาจานี้ ขอความปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้ายจงมีแก่ข้าพเจ้า ชาวทิพย์เหล่าใดสถิตภาคพื้นดิน หรือเหล่าใดสถิตอยู่ภาคอากาศ ได้รวมกันในที่นี้ ขอพวกเราจงร่วมกันนอบน้อมพระพุทธเจ้า ขอพวกเราจงร่วมกันนอบน้อมพระธรรม ขอพวกเราจงร่วมกันนอบน้อมพระสงฆ์ ผู้อันเทวดาและมนุษย์บูชากันมาแล้ว ขอความปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้ายจงมีแก่ข้าพเจ้า